วสันต์ซ่อนใจ ตอนที่ 16 โรงเตี๊ยมตู้ถิง ใต้เท้าเกา วันนี้ข้าพบจินเอ๋อได้หรือไม่ นั่นคือบุตรสาวข้า ไม่ได้เห็นนางข้าไม่สบายใจ
จินเอ๋อยังไม่ฟื้นท่านพบไปก็ไร้ประโยชน์ ท่านให้ความร่วมมือก่อนจินเอ๋อฟื้นค่อยว่ากันรีบไปเถอะ ผู้ชายลู่
เจ้ามาได้อย่างไร
ข้าต้มซุปห้าธัญพืชให้ท่านบำรุงพลังและเลือดดีที่สุด
ข้า ข้าไม่เป็นไรหรอก
ยังบอกว่าไม่เป็นไรหรือ ดูท่านเถอะใบหน้าซีดเซียวถึงเพียงนี้แล้ว มาท่านนั่งเร็ว หลายวันนี้ถ้ามีอะไรที่อยากกินหรืออยากดื่มก็บอกข้ามาข้าจะทำให้ มา เป็นอย่างไร
อืม อืม
เป็นอะไร
หวานเกินไป
ถ้าอย่างนั้นข้าข้า
ไม่เป็นไร
ทางนี้เถอะ
จะ
ข้าชอบกินรสหวานอยู่แล้ว
ไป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  เออเออโอ้เออไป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  เออ โอ้รถมาล่ะฮะ คุณชายลูกเอ้ย
อาหมาน
คุณชายลูกเป็นลมได้อย่างไรอ่ะข้าจะรีบพาเขากลับไปเฮ้ย
อาหมาน
ลู่ซื่ออัน
อาหมาน
คุณชายลูกควรกลับได้แล้ว
อาหมาน
ควรกลับได้แล้วไปเถอะไป
ข้าได้พบเจ้าสักที จินเอ๋อสบายดีหรือไม่
สบายดีสบายดี
โลหิตข้ามีประโยชน์หรือไม่
โลหิตของท่าน
คุณชายลูกควรกลับได้แล้ว
หยุดนะ
เออเออเออแม่นางยี่
หลายวันนี้ ท่านให้ปลิงดูดเลือดหรือ เหตุใดถึงไม่บอกข้า
อาหมาน เจ้าอย่าได้โทษใต้เท้าเซินจินเอ๋อล้มป่วยอยู่แล้วข้าไม่อยากให้เจ้าว้าวุ่นใจอีกทั้งตระกูลลูกก็ถูกล้อมไว้ข้าเข้าออกโดยไม่ปิดบังไม่สะดวก ดังนั้นทุกครั้ง จึงให้ใต้เท้าเกาคุมข้าเข้ามาและคุมออกไป เสมือนมารับการสอบสวน
เออนี่
เอ่อเจ้าอย่ากังวลข้าไม่เป็นไรช่วยชีวิตจินเอ๋อได้ให้ใช้เลือดมากก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
นี่คือสิ่งที่สามีและพ่อพึงกระทำ ใช่หรือไม่ ใต้เท้าเซิน
โอ้ ท่านพูดหมดแล้วจะให้ไต่เท้าเอ่ยสิ่งใด
ใต้เท้าเซิน ข้ายังมีเรื่องขอร้อง ไม่รู้ว่า ให้ข้าพบจินเอ๋อได้หรือไม่
เฮ้อ
หากร่างกายท่านฝืนไม่ไหวจงรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ
ไม่เป็นไร ก่อนหน้านี้ข้าไม่ดูแลพวกเจ้า ถึงได้เกิดเรื่องเช่นนี้ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงข้า
ขอบคุณที่ช่วยจินเอ๋อ
นางคือบุตรสาวของข้า นอกจากข้า ใครจะช่วยนางได้
แค่ให้ปลิงดูดเลือดห้าตัวต่อวันโลหิตแค่นั้น ไม่ถึงขั้นอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง ดูเขาทำหน้าย่นโลหิตพองสิแทรกให้ใครดูเฮ้อ แต่เท้า หากท่านทนมองไม่ได้ข้าจะบุกเข้าไปขับไล่เขาเสีย
อาหมานวาวุ่นใจพอแล้ว ข้าไม่อยากให้เจ้าวุ่นวายอีก
ไม่ ไม่ใช่ข้าพูดนะ แต่ใต้เท้าคนรีบเรียนรู้จากคนข้างในเด็กที่ร้องไห้ถึงจะได้กินนม
ข้าไม่ชอบท่าทางเยี่ยงนั้นหรอก
โอ้โห
ข้าจะมานวดให้จินเอ๋อเปิดทางลมปราณให้โลหิตนางจะได้ฟื้นเร็วขึ้น
เฮ้ย ขอบคุณที่เท้าเสินที่ใส่ใจ ข้าทำเองดีกว่า
นี่ นางคือบุตรบุญธรรมของข้านี่คือสิ่งที่ข้าควรทำคุณชายลู่ท่านกลับไปก่อนเถิด
ข้าทำเอง
ไม่ต้องข้าทำเองได้
ข้าทำเอง
คืนให้ข้า
ข้าทำเอง
นี่ของข้า
ข้าทำเอง
ใต้เท้าเซิน ตระกูลลู่ยังถูกปิดล้อมและคดีที่ท่านดำเนินอยู่ในความเห็นข้าท่านไม่ต้องเข้าข้างบุตรี แม้ที่นี่เป็นเขตของท่าน แต่ท่านควรหลีกเลี่ยงข้อครหา
ทำคดีอย่างเที่ยงธรรมเหตุใดต้องหลีกเลี่ยง
ใต้เท้าเซินกล้ากล่าวหรือไร้อคติ
และคุณชายลู่กล้ากล่าวไหมว่าไม่ได้ผิดบาปในใจ
จินเอ๋อต้องพักผ่อน รบกวนใต้เท้าเซินส่งลู่ซื่ออันกลับไปเถอะ
เชิญจะเชิญไปเถอะไปเถอะเร็วไปไปไป
ใต้เท้าเซิน
คุณชายลู่ยังมีธุระอีกเหรอ
ข้ามอบตำแหน่งภรรยาให้อาหมานไม่ได้แต่ไม่ได้แปลว่านางไม่ใช่คนตระกูลลู่
คำพูดนี้ฟังดูน่าสนใจยิ่ง ไร้ตำแหน่ง ไร้ทะเบียน นอกจากนั้นจะเป็นแม่จินเอ๋อก็ไม่ใช่คนของผู้ใด
ข้าขอกล่าวด้วยความกล้า ข้าคือพ่อแท้ๆของจินเอ๋อเรื่องนี้ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นี่
ใครว่าให้กำเนิดบุตรผู้ใดก็จะ กลายเป็นคนของคนผู้นั้น ฐานะแม่ ไม่เคยเป็นพันธนาการใดๆ
แล้วท่านมิใส่ใจเกียรติยศของนางเหรอ
ข้าสนใจว่านางอยู่ดีกินดีหรือไม่
จวนตระกูลลู่
ผู้หญิงใหญ่ หลายวันมานี้ถูกล้อมเรือน อาหารสดใหม่ก็ส่งเข้ามาไม่ได้ ขนมกับน้ำชาเหลือเพียงเท่านี้แล้ว โปรดจำใจทานไปก่อน
เข้าใจแล้ว
อาเหนออย่ากลัวเลยอย่าได้กลัวแม่มีวิธีแล้ว
ทำไมนางวุ่นวายอีกแล้ว
อาเหนอ
ลู่ซื่ออันไม่ได้เฝ้าดูนางเหรอ
หลายวันนี้คุณชายไปแต่โรงหมอจึงไม่ใส่ใจ
อยู่ที่ไหนเล่าอาเหนอ อาเหนอ
พานางเข้ามา
อาเหนอ เจ้าอยู่ที่ไหนกัน
อร่อยหรือไม่
อืมอร่อย
กินช้าๆหน่อย เป็นอะไร นี่ ทำไมไม่กินแล้ว
อันเอ๋อของแม่ อยู่ในวัยเจริญเติบโต
อ๋อ
เขาหิวเร็วเหลือเกิน ข้าจะเอากลับไปให้อันเอ๋อกิน
อ๋อ ไม่ต้อง นี่ให้เจ้ากินฮะ พวกนี้น่ะเดี๋ยวค่อยให้ซื่ออันกินทั้งหมด
<laughs> เยอะมาก
อืม
<laughs> เยอะมากๆเยอะมากๆ
<laughs> มือนี้เช็ดมือหน่อยนะเช็ดมือหน่อย
อืม
อ๋อ
หูหยิน คุณชายรอง ถูกพวกทหารหน้าประตูห้ามไม่ให้เข้ามา เขาอดอยู่นอกเรือนหลายวัน อย่างไรเสีย ฮูหยินต้องนำขนมเหล่านี้ไปมอบให้คุณชายรองด้วยตนเองนะเจ้าคะ
อันเอ๋อ อันเอ๋อ อันอันเอ๋อหิวอันเอ๋อหิวหิวหิว
มิใช่เจ้าชอบทำเรื่องใหญ่โตหรือ ให้ทั้งหนิงโจมาร่วมเล่น กับเจ้าสิ
อันเอ๋อแม่เอาขนมมาให้เจ้าแล้วเด็กดี
หยุด
พวกเจ้าเป็นใคร ขัดขวางไม่ให้บุตรของข้ากลับบ้าน หลีกไป
ถอยกลับไป
ไม่ได้อันเอ๋อของข้าเพิ่งหกขวบ เขาหิวจนทนไม่ไหวหากถูกลักพาตัวไปจะทำอย่างไร ให้ข้าเข้าไปเถิดบุตรชายข้าชอบจับปลาที่ริมฝั่งน้ำอันตรายเกินไป
กลับไปเถิด พวกเขาไม่ปล่อยท่านออกไปแน่
อันเอ๋อ อันเอ๋อ อย่าทำร้ายอันเอ๋อ อันเอ๋อแม่มาช่วยแล้วแม่มาช่วยเจ้าแล้ว
นางเป็นอะไรอะฮะมีปัญหาเหรอ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ
ฆ่าคนแล้ว
แล้วคนแล้ว
ตายแล้วต่อหน้าต่อตาเลย
ท่านแม่
น่ากลัวเหลือเกิน
อะไรอะ
น่ากลัวเหลือเกิน
ท่านแม่
หน้าเลย
ท่านแม่ท่านแม่
นี่นี่
ท่านแม่
เราไปกันเถอะนะ
ท่านแม่
น่ากลัวเหลือเกิน
ท่านอย่าตายนะ
ตาเลยอะดูสิ
น่าสงสารนางจังเลย
ท่านแม่
แล้วอะ
อย่าทำข้าตกใจสิท่านแม่
กินแล้ว
ท่านแม่ ท่านแม่ เรียกคนมาแล้ว เรียกคน เรียกคนสิ ช่วยด้วย ท่านแม่ตื่นสิ
要将血肉磨砺沙石之间，要去深陷痛苦，才能孕育珍珠。要将海底的浓黑涂满每寸皮肤，才到世纪追寻这日出。我要拨开尘沙，过路的风啊，战发轻舞。我要情深于他，这过深海，一起相入落成雨。是谁仓皇中回眸一眼，写无尽的缠绵，望穿万里风月，将泪诉珍珠红于心间。从此空负人间，一场山河高远。啊啊啊。
我要拨开尘沙，过路的风啊，缠发轻舞。我要今生与他，这过深海，已经相入落成雨。啊啊。